ต้องขอบพระคุณที่คุณหมอเหวงได้ ช่วยสื่อสารและย้ำเตือนนะคะและหวังว่าทางพรรคเพื่อไทยนะคะจะน้อมรับ ข้อคิดเห็นในวันนี้นะคะแล้วไปพูดคุยกันจริงจัง ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อขึ้นมากล่าวไว้อาลัยบนเวทีค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับ ผมคิดว่าบรรยากาศของงานรำลึก 10 เมษายนวันนี้บรรยากาศจะแตกต่างจากทุกปี แล้วก็ส่งผลให้ ความคิดหรือความรู้สึกของพี่น้องทั้งที่มาร่วมงาน และที่ติดตามการถ่ายทอดก็อาจจะไม่เหมือนกัน หมายความว่า วันนี้ พี่น้อง ที่เคยต่อสู้ด้วยกันในนามคนเสื้อแดง หากมีความเชื่อ เรื่องแนวทางของพรรคการเมืองแตกต่างกันเสียแล้ว ก็อาจจะมีข้อสรุปสำหรับงานวันนี้ไม่ตรงกันมากขึ้นไปด้วย อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าท่านจะคิด มองสถานการณ์หรือเชื่ออย่างไร ผมเห็นว่าเป็นความจำเป็นที่วันนี้ ผมต้องขึ้นมายืนพูดตรงนี้ในฐานะเจ้าภาพ ผู้จัดงาน ผมมีสถานะเดียวกันกับอาจารย์ธิดาหมอเหวงและก็เพื่อนๆหลายคนและมีสถานะ รองจาก ญาติของวีรชน ซึ่ง เขากำลัง นั่ง แถวหน้า อยู่ในเวทีนี้ เมื่อสักครู่นี้ ด้วยความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของพี่น้องทุกคน ไม่ว่ากันนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจญาติผู้เป็นเจ้าภาพ เข้าใจเพื่อนมิตรบางส่วน ที่อยากให้อารมณ์ความรู้สึก มันถูกเก็บเอาไว้ในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดการพูดเกิดการแสดงความคิดเห็นหรือแสดงท่าที ของผู้ที่มาร่วมงาน ขอขอบคุณทุกพรรคการเมืองไม่ได้มีแค่แกนนำรัฐบาลกับแกนนำฝ่ายค้านนะครับ พรรคการเมืองอย่างประชาชาติอย่างไทยสร้างไทยเขาก็มีรีดมีตัวแทน แต่เนื่องจากว่าสองพรรคเป็นหลักของทั้งสองฝ่าย ขอบคุณตัวแทนของพรรคเพื่อไทยขอบคุณตัวแทนของพรรคก้าวไกลแล้วให้บังเอิญ ว่าตัวแทนของพรรคทั้งสองคนที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อ14 ปีที่แล้ว เขาทั้งคู่อยู่ในสนามการต่อสู้ร่วมกับพวกเรา ชนินทร์รุ่งธนเกียรติเมื่อสักครู่ผมถามว่าปีนี้อายุเท่าไหร่เขาบอก35นั่นหมายความว่า14 ปีที่แล้วเขา21 ปีและเขาอยู่ที่นั่นเขาอยู่ผ่านฟ้าเขาอยู่ราชประสงค์ด้วยกันกับเรานี่แหละครับ ศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสพรรคก้าวไกล อายุอานามก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับชนินสสจากพรรคเพื่อไทย แจมศศินันท์ก็อยู่ที่นั่นเป็นลูกหลานคนเสื้อแดงพร้อมๆกันกับพวกเรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องผมเรียนอย่างนี้ ไม่ว่า ท่านจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างกับผม แต่สำหรับผม คนอย่างชนิน คนอย่างศศินันท์ เป็นความหวังของคนเสื้อแดงตั้งแต่14 ปีที่แล้ว เป็นลูกหลานเป็นเยาวชนซึ่งหาได้ยากเหลือเกินในวันนั้น ที่ยืนเคียงข้างและต่อสู้ด้วยกันกับพวกเรา ไม่ว่าวันนี้ ท่านจะสนับสนุนแนวทางของใครสังกัดพรรคไหน แต่ผมว่าน่าภูมิใจนะครับที่14 ปีผ่านไปเด็กที่เคยสู้กับเวทีเสื้อแดงวันนี้เป็นสสและมาร่วมงานกับเราที่นี่ทั้งสองคน และผมเรียนว่า วันนี้ เสร็จกิจกรรม ผมขออนุญาต เดินไปส่งทั้งคู่นะครับขออนุญาตเดินไปส่งทั้งชนินจากพรรคเพื่อไทยและศศินันท์จากพรรคก้าวไกลด้วยความขอบคุณในฐานะคนเสื้อแดงที่กำลังเริ่มแก่คนหนึ่ง ขอบคุณลูกหลานขอบคุณน้องๆส่วนเรื่องที่จะพูด ผมก็เรียนอย่างนี้ว่าที่จริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา14 ปี มันอยู่ในสัจธรรมของชีวิตและสัจธรรมของโลกนะครับ ว่าทุกอย่าง มันต้องมีเหตุมีผลมีความเป็นไปของมัน และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจหาข้อสรุปให้กับตัวเอง หาทางเลือกให้กับตัวเองนี่คือความชอบธรรม และเป็นสิทธิ์โดยสมบูรณ์ของทุกคน ไม่มีใครผูกยึด กับสิ่งใดกับบุคคลคนใดหรือกระทั่งกับพรรคการเมืองไหนตราบเท่าที่หัวใจไม่ยินยอมที่จะผูกยึดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเสรีภาพของทุกคนที่จะตัดสินใจเลือกแล้วเราเคารพกันที่ตรงนี้ เพียงแต่ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้14 ปี ชีวิตผมนะครับตั้งแต่เกิด อยู่ในสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหลายครั้งเพราะวัยรุ่นเกเรตีรันฟันแทงกับเขา แต่ไม่เคยเลย ที่จะมีคนกลุ่มไหน แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพร้อมตายด้วยพร้อมตายแทนพร้อมปกป้องพร้อมเคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและคนกลุ่มนั้นคือคนเสื้อแดงคือเพื่อนตายกลุ่มเดียวในชีวิตของผมและผมเชื่อว่าในชีวิตของพวกเรากันและกัน ดังนั้น ไอ้คำว่าคนเสื้อแดงเนี่ย ไม่ใช่เสื้อตัวที่ใส่นะครับ ไอ้ที่ใส่เนี่ยเขาเรียกเสื้อสีแดง ไอ้คนที่อยู่ในเสื้อต่างหากเขาเรียกคนเสื้อแดงไม่ว่ามันจะใส่เสื้อสีอะไร และวันนี้ เมื่อมันเป็นงานรำลึก ครบรอบ14 ปีที่ผ่านมา ผมยิ่งอยากจะบอก ไปยังพี่น้องที่เป็นคนเสื้อแดงทุกคนนั่นแหละครับว่า วันนี้ ก็คือวันนี้ แต่วันนี้เมื่อ14 ปีที่แล้วเราอยู่ร่วมกันตรงนี้เราอยู่ร่วมกันบนถนนเส้นนี้และเรารำลึกถึงค่ำคืนคืนนี้ด้วยกัน ด้วยหัวใจที่รักด้วยหัวใจที่ผูกพันและด้วยความซื่อตรงต่อกันในวันที่มีแต่เรากับหลังพิงกันเท่านั้นฝ่าลูกกระสุนตลอดถนนราชดำเนิน พี่น้องครับ ผมตั้งแต่ประกาศตัดสินใจทางการเมือง เพิ่งออกมาในงาน ที่จะต้องพูดคุยทางการเมืองครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรก กรรมาธิการนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรเขาเชิญผมไปให้ความเห็น ผมก็ไปพูดตรงๆอย่างที่ผมคิดชัดๆว่าการนิรโทษกรรมคราวนี้ จำเป็นที่จะต้องนิรโทษกรรมทุกฝ่ายทุกคนทุกข้อกล่าวหาทุกบทบัญญัติทุกมาตราไม่เว้นประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ผมบอกให้ มวลชน ที่เคยเห็นต่างกับผมมาตลอด ผมนั่งต่อหน้าฝ่ายตรงกันข้าม กับกลุ่มมวลชน ที่เคยเป่านกหวีดที่เคยเดินขบวน ผมบอกพวกเขาว่า ถ้า คุณจะไม่ติดคุก ด้วยพรบนิรโทษกรรมนี้ แล้วผม ติดคุกเพื่อนผมติดคุกมากมายกว่าคุณแล้วหลายต่อหลายครั้ง ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องเสียเปรียบ ผมไม่รู้สึก ว่าผม จะต้องอาฆาตแค้นและเฝ้าภาวนาให้คุณต้องติดคุกเท่าๆกันเพียงแต่วันนี้ถ้าปล่อยคุณได้ก็ต้องปล่อยผู้ต้องขังตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ทุกคน นี่คือ สิ่งที่ไปพูดในวันนั้น และครั้งที่สองก็เพิ่งมานี่แหละครับ มาเพื่อบอกพี่น้องว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดง มันไม่มีคนเสื้อแดงคนไหนลืมลงหรอกครับ ค่ำคืนที่โหดร้ายแบบนั้น มันไม่มีคนเสื้อแดงคนไหนไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับ แล้วตลอดเวลาของคืนนั้นตลอดเวลาของทุกวันจนถึง19พฤษภาคมล่วงจนเช้าวันที่20พฤษภาคม ก็มีแต่คนเสื้อแดงนี่แหละครับที่จะเข้าใจความโหดร้ายของมัน ที่จะเจ็บปวดกับความสูญเสียของมัน และที่พร้อมจะรำลึกนึกถึงมันแม้ว่าจะได้มาหรือไม่ได้มาที่นี่ก็ตาม พี่น้องครับ ผม ร่วมจัดงานนี้กับพี่ๆน้องๆมาทุกปี แล้วก็ยืนมาพูด อยู่ตรงนี้ครับ จนสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งที่มันเป็นอยู่สิ่งที่เรากำลังเผชิญสำหรับการทวงถามความยุติธรรมคืออะไรครับ